สวัสดีครับพบกับผมบริษัท CNPTractor จำกัดนะครับผมครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะมา รีวิวแบรนด์ที่หนึ่งกันเลยนะครับแบรนด์ยอดนิยมนะครับผมรถขุดแบรนด์ของ Yanmar นะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มที่คันที่หนึ่งครับ Yanmar วาย บี สองศูนย์หนึ่งครับเดี๋ยวเรามาดูเครื่องกันก่อนนะครับ ครับผมเครื่องจะเป็นเครื่องของ Yanmar สามสูบนะครับสภาพเครื่องแห้งๆเลยครับปั๊มก็แห้งๆนะครับเดิมๆจากญี่ปุ่นเลยนะครับ ครับผมเดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันได้เลยนะครับ แล้วเราก็ยังมีอีกหลายคันนะครับผมสภาพสวยๆเลยนะครับจะมีไวโอด้วยแล้วก็มี บี ยี่สิบห้า ด้วยนะครับผม ครับผมเดี๋ยวฟังเสียงเครื่องกันเลยนะครับ เครื่องสตาร์ทติดง่ายนะครับเครื่องนิ่งๆเลยนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับผมไม่มีหลวมไม่มีอะไรแน่นอนครับผม ครับผมสำหรับคันนี้นะครับปกติทางร้านเราจะขายอยู่ประมาณแสนเจ็ดแสนแปดหรือแสนเก้าห้านะครับวันนี้ไม่ขายครับผมขายเพียงหนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันบาทเท่านั้นเองนะครับสภาพสวยๆเลยนะครับ เครื่องนิ่งๆเงียบๆเลยนะครับผมเก็บงานเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับโอเคครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มคันที่สองกันเลยนะครับผมคันที่สองจะเป็นรถขุดแบรนด์ของ Yanmar เช่นเดียวกันนะครับจะเป็น บี ยี่สิบห้า นะครับผมเป็นตู้เก๋งครับทางร้านเราติดฟิล์มให้เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับสภาพภายในสวยๆเลยนะครับ แล้วก็เครื่องจะเป็นเครื่องของ Yanmar สามสูบนะครับผม จะเป็นเครื่องไดเรกแล้วนะครับผมแล้วก็ปั๊มจะเป็นปั๊มนิ้วแล้วนะครับ ครับผมเดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องได้เลยนะครับ เครื่องสตาร์ทติดง่ายนะครับผม เครื่องแน่นๆเลยนะครับผมไม่มีควันขาวไม่มีอะไรเลยนะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับตู้เก๋ง ต่อมาคันที่สามครับเป็นรถขุดแบรนด์ของ Yanmar ไวโอนะครับยอดนิยมนะครับตัวทำงานไวนะครับตัวตัวนี้นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูเครื่องกันก่อนนะครับผมสำหรับตัว Yanmar ไวโอนะครับผม ครับผมสภาพเครื่องแห้งๆเลยนะครับสำหรับคันนี้จะเป็นปั๊มนิ้วแล้วนะครับ control น้ำมันนะครับผม ตัว บี ยี่สิบห้า นี่ก็เป็นปั๊มนิ้ว control น้ำมันนะครับราคาจะอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับสภาพสวยๆตู้เก๋งสวยๆนะครับ ต่อมา Yanmar ไวโอ สิบห้า นะครับผมสำหรับคันนี้นะครับผม เครื่องสตาร์ทติดง่ายนะครับผมเราจะขายอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับสภาพสวยๆเลยนะครับ ขออภัยครับคันนี้ ไวโอ ยี่สิบ นะครับผมต่อมาคันนี้ก็ยี่สิบเช่นเดียวกันนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับ สภาพเครื่องสวยๆเลยนะครับ สามคันนี้สวยทุกคันครับผม เครื่องแห้งๆเป็นเครื่องไดเรกแล้วก็ปั๊มจะเป็นปั๊มนิ้วแล้วนะครับ เดี๋ยวเราฟังเสียงเครื่องยนต์กันเลยนะครับ เครื่องสตาร์ทติดง่ายครับ ชิงเดียวติดเลยนะครับผม สำหรับสามคันนี้จะเป็นตัวทำงานไวนะครับผม ครับต่อมาคันสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะครับ ทางร้านเรายังมีรถอีกหลายคันนะครับผม คันนี้ ราคาจะอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับยี่สิบสองคันนั้นผมขายอยู่ สองห้า นะครับสำหรับคันนี้ต้นทุนมาแพงหน่อยครับผมจะขายที่ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สภาพเครื่องสวยๆ สวยๆเลย เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันเลยนะครับ เครื่องแห้งๆปั๊มแห้งๆ สภาพสวยๆเลยนะครับ เครื่องไม่หลวมนะครับ ไม่หลวมสักคันเลยนะครับผมแบรนด์ของ Yanmar เรานะครับผม